สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ 4SOIL สารเพิ่มประสิทธิภาพดิน ปรับปรุงบำรุงดินด้วยผลิตภัณฑ์ 4SOIL 4SOIL สามารถช่วยเกษตรกรในการแก้ปัญหาสภาพดินต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดินที่มีสภาพเสื่อม ดินแข็ง ดินด้าน ดินไม่ร่วนซุย ดินที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วพืชไม่ตอบสนอง ดินเป็นกรด ดินเปรี้ยว ดินสนิม ดินเค็ม ดินด่าง ทุกสภาพดินที่มีปัญหาใช้ผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพดินด้วย 4SOIL นะครับ วิธีการใช้ง่ายมากครับ 1-2 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร แค่นั้นเองครับ ฉีดก่อนปลูกก็ได้ หรือหลังปลูกก็ได้ หรือในช่วงระยะการเจริญเติบโตของพืช ก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ 4SOIL ได้ทุกระยะครับ สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ 4SOIL ร่วมกับยากำจัดวัชพืชก็ได้ ง่ายๆแบบนี้นะครับ ช่วยลดปัญหาสภาพดินต่างๆของท่าน วันนี้ตัดสินใจใช้ผลิตภัณฑ์ 4SOIL สารเพิ่มประสิทธิภาพดิน ปรับปรุงบำรุงดิน ใช้เลยครับ ดีจริงๆ